เท่าใดอะนะ เท่าใดเนี่ย เด้ ผู้ใดเป็นคนเฮ็ดให้อะ เด้ ช่างพันธุ์มาเนี่ย โอ้ แน่นอน แน่นอน โอ้ นี่ หว่านข้าวสบายเลยเนี่ย โอ้ บ่ย่านน้ำซึมเนาะ นาข้างเคียง <laughs> สูบมาเลยมาในเมือง สูบไปอีกเด้อ บอกกันเด้อ บ่ย่าน เออ แน่นอน แน่นอนเนี่ยครับเนี่ย เครื่องไอ้สูบน้ำหว่านข้าว เอ้ย สูบน้ำออกจากไฮ่นา ข้าวจะได้เกิดดี สูบรถเด้อ น้ำอยู่ผมอ่ะ เออ แน่นอน แน่นอนครับนี่ อ๋อ เจ้ โอ้ เกือบบ่ได้ผมมาในเมืองไง โอ้ แน่นอนแท้ว่ะ เนี่ย เครื่องฮอนด้าตัวเนี่ย โอ้ ของดีต่างหาก โอ้ ฮอนด้าสี่จังหวะต่างหาก แรง แรง โอ้ แน่นอน แน่นอน เอา 5,000 บาท ฝีมือของช่างพันธุ์นะครับ โมดิฟายนะครับ ช่างพันธุ์บ้านหันนี่แหละ เอ้า เออ ขอทายนี่ มีล้อพร้อม เออ เออ โอ้ เนี่ย โอ้ มันสะดวกเนาะ มันสะดวกครับเนี่ย สะดวก สะดวก เอาสูบไปอีก ผมอ่ะ มีเครื่องดูดอยู่บ่ย่านดอก เออ โอ้ แน่นอน แห้งกว่าที่เนี่ย โอ้ ของผมเนี่ย คันได้นี่ตั้งบังหลุมนี่จบเลยเนี่ย ครับ โอ้ เนี่ย พอให้มันไหลเนี่ย ถ้าแม่นที่แห้ง โอ้ แรง แรงครับ แรง เครื่องสี่จังหวะฮอนด้าพร้อม เครื่องมือสองมาเนี่ย มือแรกเลยนะ เอามาเปลี่ยนเป็นเครื่องดูดน้ำ เด้ ตัดหญ้าออก โอ้ ครับ เอาตัวไอ้หางดูดน้ำใส่ เออ มันแรง ฮอนด้ามันแรงครับเนี่ย ดูดิ โอ้ ตาย สูบไปเยอะผม เนี่ย จะท่าเขา จะท่าเขามา จะท่าเขา จะท่าเขา เอา เดี๋ยวข้าวเขางอกแล้ว สูบว่าที่นี่ ข้าวงอกแล้ว ไม่อยากสูบที่นี่ ทุกผมอ่ะ เออ เขาที่บ้านเนี่ยเป็นนอนนี่มักสูบเนี่ย โอ้ แน่นอน แน่นอน หมดปัญหาเรื่องไอ้น้ำขังในไฮ่นา ไอ้นาหว่านน้ำตมเนี่ย คันไอ้นามันแห้งทั้งวันเนี่ยเกิดเบิดเลยเนาะครับ เนี่ย โอ้ แน่นอน แน่นอน เดี๋ยวไปสั่งขาย ขายต่อเจ้า 2,000 นะ ขายมาเนี่ย เนี่ย โอ้ แจ๋วเว้ย นี่ เอ้ย ครับ ครับ เดี๋ยวไปหาซื้ออุปกรณ์กัน